สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พาพบกับบอนสีชนิดนี้นะคะ ขาวจั๊วะเหมือนชุดคนใส่คนพูดเลย โอเคค่ะ มาดูลักษณะกันนะคะ บอนสีชนิดนี้ชื่อว่ากวนอิมนะคะ กวนอิมนี่ ขาวๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูลักษณะใบใกล้ๆนะคะ หูใบ แบบบิดๆเป็นคลื่นๆนะคะ กระดูกสีขาวนะคะ พื้นสีขาว ขอบใบเขียวนะคะ ใบเรียวยาว นี่คือใบเกะเขา ใบเกะจะสวยมากเลย ขาวทั้งใบนะคะ ใบออกใหม่ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะ หัวใบบิดอย่างนี้นะคะ กระดูกสีขาวนะคะ ให้ดูดีๆเลยเดี๋ยวจะสับสนกับ สหัสเดชะกับอะไรนะบ่อเงิน บ่อเงินเนาะบ่อเงินบ่อโพ <laughs> สีขาวๆเหมือนกัน นี่ค่ะกวนอิม ต้นนี้มีดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู ดูใต้ใบไม่มีหูนะคะ ใต้ใบไม่มีหู ก้านใบก็ไม่มีสะพานค่ะ เป็นสีเขียว อายุเยอะหน่อยจะมีเสี้ยนอยู่รอบๆนะคะ ต้นนี้จะมีหน่อละ เพาะพันธุ์โดยการแยกหน่อแบบนี้ แล้วก็ผ่าหัวค่ะ อย่างเกสรอย่างเงี้ยสามารถไปผสมพันธุ์กับต้นอื่นได้ เอามาเพาะเป็นเมล็ดต้นไม้ <laughs> สวยค่ะ วันนี้เราจะ ออกนอกสถานที่นิดหนึ่ง <laughs> ใบนี้จะสวยมากนะคะ ดูไม่ยากละ ดูไม่ยากเลยเพราะว่าจะเป็นสีขาวล้วนแบบนี้เลยนี่ น่าหามาเลี้ยงมาเก็บไว้นะคะขาวขาวขาวแบบบริสุทธิ์มากเลย นี่ ขาวขาวเหมือนนางวาลี นางวาลีที่เราถ่ายไปคลิปหน้านี้ <laughs> นางวาลีก็สีขาว <laughs> อันนี้ก็สวยนะคะ ต้นนี้สวยค่ะ สมบูรณ์มาก โอเคค่ะ วันนี้ก็พอรู้จักต้นกวนอิมกันพอ คร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าบ้านใครมีแล้วไม่แน่ใจก็ทักแชทมาถามกันได้ตลอดนะคะ วันนี้ก็ ขอตัวก่อนค่ะ คลิปต่อไปจะพาไปพบกับบอนสีชนิดไหนก็ฝากทุกคนติดตามและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ